ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับ ทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ 100%นะครับ แถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับในการดาวน์โหลดตัวของเกมนะครับ Ghost Soul M นะก็จะเป็นเกมที่อยู่ในประเทศเกาหลีนะครับ แต่ว่าโซนเราเนี่ยยังไม่มีให้ดาวน์โหลดถูกไหมนะครับคือเราอาจจะหาตัวของลิงก์ APK ดาวน์โหลดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใจร้อนอยากจะไปดาวน์โหลดเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าลงทะเบียนดาวน์โหลดเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนให้กับเพื่อนๆละกันนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับสิ่งที่ทุกคนควรจะมีนะครับนั่นก็คือจะเป็นตัวของ Gmail นะครับ Gmail เนี่ยจะต้องมี 2 Gmail นะครับ Gmail อันแรกเนี่ยนะครับจะเป็น Gmail อะไรก็ได้นะครับของเรานะครับที่ใช้ทั่วไปก็ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าเป็น Gmail อันไหนก็ได้นะครับที่เราใช้งานนะ1 Gmail นะครับแล้วก็อีก 1 Gmail นะครับเราจำเป็นที่จะต้องสมัครใหม่เท่านั้นนะครับคือถ้าใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยไปสมัครใหม่เลยนะครับมันจะได้เข้าใจง่ายหน่อยนะครับจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับผมจะแนะนำว่าให้ไปสมัครใหม่เลยนะครับซึ่งตัวของ Gmail เนี่ยสมัครง่ายมากนะครับสมัครไม่ยากนะก็ไปสมัครมานะครับทีนี้เราจะมี 2 Gmail ถูกไหมนะครับขั้นต่อมาเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ตัวของPlay Store ก่อนนะครับกดเข้ามานะครับกดเข้ามาที่ Play Store ปุ๊บเนี่ยนะครับให้ทุกคนเนี่ยนะครับกดมาตรงด้านขวามือตรงนี้นะครับที่เราจะล็อกอินนั่นเองนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปนะครับอันแรกเนี่ยนะครับจะเป็นเมลหลักของเราถูกไหมเดี๋ยวผมกดเข้าไปก่อนนะครับนี่อันนี้คือจะเป็นเมลหลักของเรา หรือว่า Gmail หลักของเรานะครับก็จะเป็น Gmail ที่เราใช้งานอยู่นะครับแล้วก็อีก1 Gmail ที่ทุกคนสมัครเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับให้ทุกคนเนี่ยกดมาตรงนี้นะครับตรงลูกศรนะครับมันจะมีตัวของเพิ่มบัญชีอยู่นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเพิ่มบัญชีใหม่เข้าไปนะครับที่ทุกคนสมัครนะครับสมัครใหม่มาสดๆร้อนๆเลยนะครับให้ทุกคนเพิ่มบัญชีนั้นเข้าไปนะครับหลังจากที่เราเพิ่มบัญชีนั้นเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยออกมาก่อนนะครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยออกมาแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาดาวน์โหลดตัวของ VPN ก่อนนะครับเป็น VPN เกาหลีนั่นแหละนะครับกดเข้าไปนะครับ VPN นะครับแบบนี้ก็ได้นะดาวน์โหลด VPN เกาหลีแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้นี่นะครับ VPN เกาหลีนะครับเราก็กดเข้ามาปุ๊บเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยโหลดอันนี้มานะครับอันแรกเลยพอเราโหลด VPN เกาหลีเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยกดออกมานะครับกดออกมาตรงนี้นะครับมาข้างหน้าก่อนนะครับพอเรามาข้างหน้าแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยไปที่ตั้งค่านะครับมาที่ตั้งค่านะครับแล้วเราก็จะมาที่พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับตรงนี้กดเข้าไป นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับนี่แอปอื่นๆนะครับมาที่แอปอื่นๆนะครับ กดเข้ามาพอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ Google Play Store นะครับตรงนี้ กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยกดล้าง cache นะครับล้างที่จะเก็บข้อมูลนะครับตรงนี้นะกดทั้ง2อย่างเลยนะครับกดเข้าไปนะครับโอเคนะครับตกลงหลังจากที่มันเป็น00หมดแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยออกไปเลยนะตรงนี้นะครับออกไปที่หน้าตัวของหน้าจอของเรานะครับ พอเรามาที่หน้าจอของเราแล้วเนี่ยนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ VPN เกาหลีนะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็รอโหลดพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ตรงนี้นะครับกดเข้ามาแล้วเราเนี่ยก็เลือกเป็นตัวของเกาหลีนะครับเลือกอันที่มันฟรีนะครับนี่แบบนี้นะเลือกอันที่เป็นฟรีนะครับผมก็จะเลือกอันแรกไปละกันนะครับโซ1นะครับกดเข้ามาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็เชื่อมต่อ VPN เลยนะครับข้างบนนะนี่นะครับสีฟ้านะครับก็กดเข้าไปนะครับ พอเรากดเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีรูปกุญแจอยู่นะครับตรงนี้ทางด้านขวาบนเห็นไหมนะครับตรงข้างๆ Wi-Fi อ่ะนะครับพอเราขึ้นรูปตัวกุญแจแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยกดมาที่ Home นะครับไม่ต้องกดออกนะกดไปที่ Home นะครับถ้าใครที่เล่นในคอมนะครับใครที่ทำในคอมนะอย่าให้ตัวของกุญแจเนี่ยมันหลุดออกไปนะเราก็กดมาที่ Home ปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ดูว่าตัวของกุญแจเนี่ยมันอยู่ไหมโอเคมันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาที่ตัวของ Play Store เหมือนเดิมนะครับกดเข้ามานะครับตอนแรกเนี่ยนะครับมันจะยังไม่เปลี่ยนให้นะครับถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับคือตัวของภาษาหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับมันยังอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับตัวของแอปเนี่ยนะครับมันยังเป็นแอปที่อยู่ในประเทศไทยอยู่ถูกไหมนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยนะครับกดเข้ามาตรงเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วเราเนี่ยก็ไปล็อกอิน Gmail ที่เราเพิ่มใหม่เข้าไปนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นตัวของ Gmail ที่เราเพิ่งสมัครมานั่นแหละนะครับกดเข้ามานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดสลับแป๊บหนึ่งนี่เลยนะครับพอเรากดเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมาตรงคำว่าเกมนะครับตรงนี้นะครับ แล้วเราเนี่ยก็พิมพ์ตัวของชื่อเกมเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อเกมเข้าไปนะนี่เลยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งชื่อเกมเอาไว้ให้นี่แหละนะครับเป็น Ghost Soul M นะครับของประเทศเกาหลีนะครับเราก็ search ดูนะครับว่ามีไหมนี่นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับเราย้ายมาเป็นตัวของประเทศเกาหลีแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะชื่อเนี่ยนะครับมันจะเป็นเกาหลีแล้วนะครับเห็นป่ะนะครับแล้วก็ตัวของเกมเนี่ยจะอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้นะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับตัวเกมเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้ดาวน์โหลดถูกไหมนะครับคือเราแค่ต้องรออย่างเดียวนะครับเราก็ลงทะเบียนล่วงหน้าเอาไว้นะครับแบบนี้ติดตั้งเมื่อพร้อมใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นนี่นะครับเราก็รอเวลาอย่างเดียวนะครับรอให้ตัวเกมเนี่ยเขาเปิดมาให้เรานะครับตัวเกมเนี่ยก็จะดาวน์โหลดให้เราล่วงหน้านั่นเองนะครับประมาณนั้นนะก็ลองดูนะครับลองทำดูแล้วกันนะครับว่าได้กันหรือเปล่าก็สำหรับใครที่ดาวน์โหลดเกมไม่เจออะไรเงี้ยนะครับก็ลองทำวิธีนี้ดูแล้วกันก็สำหรับตัวของคลิปนี้นะครับผมก็มาแนะนำเพื่อนๆแล้วกันนะครับในการดาวน์โหลดนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนสวัสดีครับ